ทุกคนมันเป็นคนอะร้องไห้ไม่ผิดนะผมก็เคยร้องไห้คุณก็อาจจะเคยร้องไห้คนดูก็อาจจะเคยร้องไห้ผมว่ามันปกติมากแต่ว่าถ้าร้องไห้ปุ๊บแล้วเราแบบเดินไปบอกเฮ้ยร้องไห้ทำไมเรื่องแค่นี้เอง พี่ผ่านมาแล้ว
มันไม่ได้เพราะว่าเลเวลแบบ threshold ไม่เท่ากันเนาะ
เพราะว่าปกติเวลาคนมันมี emotion ใช่ไหมมันจะเป็นก้อนใหญ่มากเราก็ช่วยคุยให้มันก้อนมันเล็กลงจากก้อนใหญ่อาจจะเป็นก้อนเล็ก2ก้อนจากก้อนเล็ก2ก้อนอาจจะเป็นก้อนเล็กอีก6ก้อนพอมันเล็กลงเรื่อยๆอ่ะคนมันจะเห็นปัญหาแล้วมันรู้สึกอ๋อก้อนนี้แก้นั้นก้อนนั้นแก้นี้6ก้อนผมแก้ไป3แล้วหรือครึ่งเดียวเองเราต้องคุยกับเขาก่อนไหมเราจะรู้ได้ไหมว่าเขารับอะไรมาเขาอาจจะมี background ทางบ้านไม่เหมือนคุณก็ได้ใช่ไหมเราก็จะไปถามเขาก่อนว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกเขาเครียดมากเครียดเพราะอะไรพูดออกมาเป็น fact นะ
อืม
กดดันเพราะอะไรเรื่องเงินเหรอเรื่องที่บ้านเหรอเรื่องส่วนตัวเหรอ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องงานเพราะอะไรเพราะว่าคำพูดเหรอหรือว่าเป็นเพราะว่ามันยอดสูงไปเหรอความกดดันหรือเพื่อนร่วมงานเราพยายามจะคุยหาข้อเท็จจริงก่อนครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆเขาเป็นอะไรคือปกติเวลาชวนคุยอ่ะเดี๋ยวมันจะตอบเองว่ามันมี solution อะไรให้ตัวเองเราแค่ชวนเขาคุย
อืม อืม
ให้เขารู้สติว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร
อืม
ส่วนใหญ่ที่คุยนะมันรู้อยู่แล้วมันจะทำอะไรแล้วเราก็แค่ช่วยคุยใน fact ไปเรื่อยๆจนเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยตรงนี้มันมีทางแก้นะ